สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ผ่านเทศกาลแห่งความสุขกันไปแล้วนะคะ ก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ ปีเก่าๆอะไรที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปค่ะ ก็วันนี้ก็ยังคงมีลุคดีๆมาให้ดูกันอีกเช่นเคยเป็นลุคแบบนี้นะคะ ก็ช่วงนี้เป็นงานแต่งค่ะ งานแต่งค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคนไม่มีคู่อย่างเรา ก็คงจะเป็นได้แค่แขกรับเชิญอ่ะ อืมเศร้าจัง แต่ว่าไม่ต้องเศร้าใจไปค่ะ พอดีว่ามีคน request มาค่ะ อยากให้แต่งเป็นลุคสีทอง เราก็เลยยกตัวอย่างของตอนที่ไปงานสยามดารามานะคะ ซึ่งนกก็เป็นคนที่มอบรางวัลนะคะ บนเวทีให้กับเรื่องพี่มากพระโขนงนั่นเองนะคะ ก็มีน้องปันปันนะคะ มาชนรางวัลให้นกนั่นเอง มอบให้แด่พี่เผือก ก็เลยจะมารีวิวลุคนี้ให้ดูยังไงมาติดตามดูลุคนี้กันเลยค่ะ นกกี้ Angel Makeup ฝาก Instagram ด้วยนะคะ แอท นกกี้ underscore y ค่ะ สวัสดีด้วยหน้าสดอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนนี้เป็นอะไรที่ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาเคลียร์ผิวก่อน แต่ก่อนหน้าที่เราจะเคลียร์ผิวนะคะ ผิวหน้าที่ไม่มีสิ่งอุดตันที่ดีนั่นก็คือการทำความสะอาดหน้าที่ค่อนข้างจะสะอาดหมดจดแล้วก็ไม่มีสิ่งอุดตันนะคะ สิ่งที่นกใช้นั่นก็คือ Angela Foaming นั่นเองนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าของ Angel นั่นเองนะคะ แล้วก็เมื่อคืนเราก็ได้มาร์ค Dolly Kiss Mask นั่นเอง เป็นมาร์คเทประดับเทปมากๆนะคะ คือสัมผัสแค่คืนเดียวนะคะ ก็จะรู้สึกได้ว่าหน้านิ่มแล้วก็รูขุมขนเนี่ยเล็กลงแถมยังหน้าขาวใสขึ้นเป็นกองด้วยนะคะ ครีมก็เป็นสีขาวค่ะละมุนมากๆเลย แล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมมากนกขอบอกเลย เพราะว่าเป็นกลิ่นนมวานิลานั่นเองนะคะ นกก็มาร์คทิ้งไว้ทั้งคืนเลยตอนเช้าก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าเช้ามาหน้าก็ใสอย่างนี้เลยอันดับต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาบำรุงผิวหน้านะคะ ด้วยเซรั่มนะคะ แล้วก็ครีมไฮยานะคะ ของ Angel นั่นเอง คนที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แองเจิลเซ็ต ดอท คอม นะคะ มีโปรโมชั่นเพียบเลยเราจะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ว่าคุณสมบัติพิเศษโดดเด่นของเขาคืออะไร นั่นก็คืออคนสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ สิวอุดตันหรือว่าเป็นรอยสิวนะคะ รอยดำรอยแดงเนี่ย ตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากจริงๆ รวมถึงพวกหลุมสิวนะคะ ตัวนี้ไฮยาลูรอนเนี่ยสารสกัดตัวนี้นะคะ บริสุทธิ์มากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆ ช่วยเติมเต็มร่องลึกนะคะทำให้ผิวเราค่อนข้างเรียบเนียน แล้วก็เวลาแต่งหน้าก็ติดทนนานด้วยแถมขาวใสอีกด้วยค่ะ ต่อไปก็ใช้แม็กนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวโกโกรนะคะ ทาบริเวณที่ต้องการ แล้วก็นกจะใช้วันนี้นะคะ จะใช้สามสีนะคะ ก็คือเป็นรองพื้นของ แองเจล่านั่นเองนะคะ ก็ยังคงไม่ออกเหมือนเดิม แต่ว่าได้ตัวทดลองมาใช้ก่อนใคร ก็คงจะประมาณสิ้นเดือนละค่ะ ยังไงรอกันนิดนึงเนาะ ก็ใช้สีม่วงนะคะ ทาบริเวณที่เราต้องการที่จะให้ส่วนนั้นเป็นสีแบบอมชมพู ส่วนสีเขียวก็ต้องการความสว่างก็ทาส่วนที่สว่างเลย ลงเสร็จแล้วก็ลงแป้งฝุ่นนะนะคะ แล้วก็ต่อด้วยแป้งพัฟ แป้งพัฟนกใช้ Studio Fix ของ แม็ก ค่ะ เหมือนเดิมเลย
Body rock. Yeah, I wanna feel your body rock.
มาแต่งตากันค่ะ อันดับแรกนกก็ต้องรองพื้นตาก่อนนะคะ ก็ทาตัวรองพื้นบางๆนะคะ ที่บริเวณเปลือกตานะคะ แล้วก็ล่างมาถึง dolly eye เลย ตัวนี้จะทำให้เวลาเราแต่งตานะคะทำให้สีติดทนนานมากๆนะคะ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยไม่ว่าจะไปปาร์ตี้ต่อ หรือว่าจะไปงานกลางคืนต่อใดๆก็แล้วแต่นะคะนกจะแต่งตาแค่ครั้งเดียวจะสังเกตว่ายาวถึงดึกเลยนะคะ ไปพบเพื่อนไปกินข้าวไปดินเนอร์ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็ใช้ตัวนี้ค่ะก่อนที่จะลงสีนะคะ แล้วก็สีแรกที่เราจะลงบนเปลือกตานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีสว่าง นกใช้สีเปลือกไข่นะคะ เอาสีทองทองนิดนึงนะคะ ทาบริเวณเปลือกตาด้านบนจนถึงโหนกคิ้ว แล้วก็กลางตาจนถึงอ่า dolly eye นะคะ ส่วนสีเข้มนะคะนกจะใช้สีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึง แต่ว่าวันนี้ออกผสมแนวม่วงๆนิดหน่อยนะคะ ทาบริเวณปลายตาแล้วก็คัดเบ้านะคะ ทำให้มันเกิดฟุ้งๆ แล้วก็ทำให้มันเป็นเงานะคะ ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าโหนกตาชัดเจนนะคะ ทำให้ดูเหมือนเราแบบเหมือนเหมือนเป็นสาวแขกๆนะคะ แขกขาวอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้แบบเบ้าตาดูชัดนะคะ แล้วก็ลึก แล้วก็แถมแบบดูตาแบบมีเสน่ห์นะคะ ดูดูดูมีชั้นเชิงนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูเป็นสาวคมเข้ม ซึ่งก็เป็นแนวลุคที่นกถนัดนั่นเองนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่าวันนี้นะคะ ตาอาจจะไม่ได้เข้มเหมือนขนาดนั้น เพราะว่าเนื่องจากว่าเปลี่ยนคอนแทคเลนส์นะคะ เป็นสีสีฟ้านะคะ แล้วก็ส่วนชื่อรุ่นนะคะจำไม่ได้ว่าเป็นชื่อรุ่นอะไร แต่ว่าเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็น two-tone นะคะ ก็คือไล่สีฟ้าสีทองแล้วก็ไม่มีตัดขอบดำนะคะ แล้วก็สีเทานั่นเอง ส่วนตัวที่ทาตานะคะ ก็เอามาไล่สันจมูกได้นะคะ ก็สร้างเงาให้เกิดนะคะ แล้วก็ไปที่บล็อกของคิ้วนั่นเองนะคะ ปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มนกจะใช้สีของแม็กอีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นออมไลฟูนะคะ ทาบริเวณหน้าแก้มนะคะ เบาๆพอนะคะ ไม่ต้องปัดเข้มมาก เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย หน้าเราก็จะดูไม่มีมิติ แล้วก็ไม่โดดเด่นสักอย่าง เพราะว่าถ้าสมมุติว่า แก้มก็แดง ปากก็แดงนะคะ ตาก็เข้มคิ้วก็จัดนะคะ ก็จัดไปทางหน้าก็ดูไม่ดีเลยนะคะ ก็ดังนั้นเราก็ควรจะ soft ๆนะคะ แล้วก็ดูแบบมีชั้นเชิงนิดนึงนะคะ แต่งหน้าดู high นะคะ ดู high high นะคะ เราจะแต่งหน้าดูแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ เราจะไม่แต่งหน้าแบบดูแนวแบบเอ่อดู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 ไม่แพงเนาะนกก็จะแบบทำให้มันดูมีคลาสที่สุดนะคะ ก็ shading highlight นะคะ อันนี้เป็น shading ของเอ่อ แม็กนะคะ เป็นสี Deep Dark นั่นเองนะคะ ก็ shading ให้ชิดขอบ หรือว่าโคนผมลายผมที่สุดนะคะ นกจะลอง shading ข้างเดียวก่อน ก็ส่วนไหนที่ต้องการเอาออกเราก็เฉดไปนะคะ มันจะทำให้ดูเล็กลงนะคะ เปรียบเทียบดูนะคะ ระหว่าง ข้างที่เฉดแล้วกับข้างที่ยังไม่เฉดจะสังเกตว่ามันเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ต่อไปนะคะเราก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของอ่าของ L'Oreal มั้งนะไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นสีเทานะคะ ที่วันนี้เลือกเป็นสีเทาเพราะว่าต้องการคิ้วให้ดูแบบไม่ต้องเข้มมากนะคะ เพราะว่าต้องการเพราะว่าเนื่องจากว่าตาเนี่ยมันมัน soft แล้ว แล้วก็ต้องการอยากจะให้ลุคออกแนวดูแบบฝรั่งฝรั่งนิดหน่อยแล้วเวลาเอ่อถ่ายรูปก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องการความแบบ soft ๆ glow แล้วก็ดูเป็นฝรั่งฝรั่งนิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะก็ใช้ตัวเอ่อ Dolly Wing นะคะ ตอนนี้นกซื้อจากที่ฮ่องกงนะคะ หรือสิงคโปร์จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยก็น่าจะมีนะคะนกแนะนำที่กรุงเทพก็น่าจะเป็นเอ่อเอกมัยพาร์คเลนเอกมัยเอกมัยเกตเวย์นะคะ ก็มีขายนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็ปัด เอ่อย้อนโคนก่อนแล้วก็ปัดตามโคนนะคะ ก็จะดูแบบธรรมชาติที่สุด ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวของแม็กอีกเช่นกันนะคะ จะเป็นสีเงินนกจะทาใต้ขอบตานะคะ จะทำให้ หัวตาดูวิ้งขึ้นแล้วก็ดูหน้าเด็กขึ้นนะคะ เป็นสีเงินค่ะ แล้วก็จะมีเซตคู่กันค่ะที่มันออกมาใหม่ก็ลองไปดูที่เคาน์เตอร์แม็กดูนะคะ เป็นสีทองนกจะทาด้านบนเวลากระพริบตามันจะดูวิ้งวิ้งจะดูแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บมากๆเลย ต่อไปมาทาปากกัน นกจะเอาสีมอแรงนะคะ สีส้มแป๊ดนั่นเอง ทาริมฝีปากด้านในนะคะ แล้วก็เป็นสีครีมชีสนะคะ สีนูดแบบออกน้ำตาลนิดๆนะคะ ทาบริเวณปากนะคะ ด้านบนก็จะผสมกันไป กับปากด้านบนเออปากด้านในนะคะ ออกมาด้านนอกก็จะกลายเป็นสีส้มนุดๆน่ารักน่ารักนะคะ ทีนี้มาติดขนตากันค่ะ ขนตาก็เหมือนเดิมค่ะที่นกประกอบทิ้งไว้นะคะ ส่วนไหนที่มันไม่เนียนเราก็เอาอายไลเนอร์นะคะในการกรีด เสร็จแล้วมาดูลุครวมๆกันนะคะ เช็คความเรียบร้อยว่าส่วนไหนมันยังไม่โอเคเราก็ มากรีด ทับนิดหน่อยนะคะ แต่อันนี้ลุคนี้นกจะติดขนตาละบนและล่างนะคะ เพราะว่าจะเป็นงานกลางคืน โอเค เสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง ยังไงชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืม repost กันด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมทานคอลลาเจนเพื่อผิวสวยนะคะ บ๊ายบาย จุบู
Tonight I wanna show you out. Oh.